ก็สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงความหมายของ 3R นะคะ คือ reduce reuse recycle นะคะ ก็เริ่มด้วยตัวแรก reduce reduce คือการลดการใช้นะคะ เช่นการ ปฏิเสธสิ่งของที่อาจก่อให้เกิดขยะ อาจก่อให้เกิดมลพิษ และปฏิเสธหีบห่อบรรจุภัณฑ์หลายชั้น เพราะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรค่ะ อันที่สองการ reuse คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เป็นการนำทรัพยากร สิ่งที่ใช้ไปแล้วนะคะ และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีก กลับมาใช้ซ้ำอีกครั้ง เช่นการใช้กระดาษสองหน้าหรือสามหน้าเป็นต้นนะคะ การ recycle ค่ะ การ recycle คือการนำสิ่งของที่ใช้ไปแล้วนะคะนำไป แปรรูป ปรับปรุงให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ที่ไม่ใช่ของเดิมนะคะ และ นำกลับมาใช้อีกครั้ง ซึ่ง 3 อย่างนี้ก็เป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ เป็นอย่างดีวิธีหนึ่งค่ะ